หนูรักแม่นะคะ สวยแล้ว ฉันมีพลังวิเศษทุกครั้งที่ฉันบอกรักใครดอกไม้จะบานเป็นล้านเท่า เออ นี่รถคุณเหรอคะ ฉันขอโทษนะคะ นี่ค่ะน่าจะพอชดใช้ค่าทำความสะอาดรถของคุณ
ผมไม่สนใจเงินคุณหรอก แต่ที่ผมสนใจ คือคุณทำมันได้ยังไง
ถ้าฉันบอกไปแล้ว คุณจะเชื่อฉันเหรอคะ
คุณก็ลองบอกมาก่อนสิ
ฉันมีพลังวิเศษตั้งแต่เด็กแล้วค่ะเวลาที่ฉันบอกรักใครดอกไม้รอบตัวฉันจะบานออกมาเป็นล้านเท่า แล้วเมื่อกี้ฉันเพิ่งบอกรักแม่ไปผลก็เลยออกมาเป็นแบบนี้อะค่ะ
นี่คุณพูดจริงเหรอครับ แค่บอกรัก ดอกไม้กระบาลเป็นล้านเท่าเลยเหรอครับ
ไม่ใช่แค่บอกรักธรรมดาค่ะแต่เป็นการบอกรักที่ออกมาจากใจจริงๆ
ถ้าเป็นอย่างที่ผู้หญิงคนนี้พูดจริงๆงั้นเราก็พอจะมีทางรักษาพี่สาวเราแล้วสิ
พี่หมอ พี่สาวของผมป่วยเป็นโรคอะไรกันแน่
ฉันจะพูดตรงๆเลยด้วยไอ้ พี่สาวกันเนี่ย ป่วยเป็นโรคที่หายาก หนึ่งในสิบล้านคนเท่านั้นนะที่จะเป็นน่ะ ถ่ายทอดผ่านทางยีนเท่านั้น การที่จะรักษาให้หายขาดเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเว้ย
พี่หมอ พี่เป็นหมอที่เก่งระดับโลกเลยนะพี่ พี่ไม่รู้วิธีรักษาพี่สาวผมเหรอ เอางี้ ผมจ่ายให้พี่ไม่อั้นเลย
ไม่ใช่งั้นไว้ไอ้ ไม่ใช่ไม่รู้วิธีรักษา แต่ว่า
แต่อะไรพี่
วิธีรักษาพี่สาวแก คือการฉีดเซรุ่ม ซึ่งมันต้องสกัดจากเกสร จากดอกสมุนไพรพิเศษ เนี่ย ฉันกำลังเพาะพันธุ์มันอยู่ ซึ่งมันเป็นสมุนไพรที่หายากแต่ตายง่ายแถมยังให้ดอกน้อยอีกด้วย ซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากเลยอะ ที่ฉันจะเพาะพันธุ์มันขึ้นมาให้เป็นจำนวนมากแล้วมาสกัดเป็นตัวยา
แสดงว่า ถ้าผมเพาะพันธุ์ดอกไม้นี้ได้จำนวนมากๆพี่ก็จะสกัดเป็นตัวยาออกมาได้ใช่ไหมครับ
ใช่ แต่แกต้องระวังหน่อยนะเว้ย เพราะฉันเนี่ยเหลืออยู่เม็ดเดียว ถึงมันจะเป็นไม้เลื้อยอะแต่ดอกของมันเนี่ยออกทีละดอกสองดอก แต่ถ้าแกพลาดเนี่ย เราอาจจะไม่มีวิธีรักษาพี่แกได้เลยนะเว้ย
ขอแค่พี่สาวผมหาย ไม่ว่าต้องแลกด้วยวิธีไหน ผมจะทำให้ไอ้ต้นไม้นี้เนี่ยออกดอกให้เยอะๆให้ได้
ไม่ว่าเธอจะเป็นใคร ฉันจะทำให้เธอรักฉันให้ได้
คุณ คุณ นี่คุณ
เออ ครับ
นี่คุณเหม่ออะไรอยู่อะคะ
อ๋อเปล่าครับ ผมแค่กำลังคิดว่าจะให้คุณชดใช้เรื่องรถผมยังไงดี อืม เอางี้แล้วกันครับ งั้นคุณไปเดทกับผมแล้วกัน
ฮะ อะไรนะคะ
คุณได้ยินไม่ผิดหรอกครับ ถ้าคุณอยากชดใช้ให้ผม คุณก็ไปเดทกับผมแล้วกัน โอเคไหมครับ
จะว่าไป เขาก็ท่าทางดูดีมีฐานะ แถมยังดูใจดีอีกด้วย ที่สำคัญ เราเองก็กำลังโสดอยู่ ไปเดทด้วยก็คงไม่เสียหายหรอกเนาะ
ว่าไงล่ะครับคุณ
เออ ฉันไปเดทกับคุณก็ได้ค่ะ แต่ว่าฉันขอเป็นคนเลือกร้านเองนะคะ
ได้เลยครับ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแมงกะพรุนหัวกระสุนได้แล้วนะจ๊ะ ทานให้อร่อยนะจ๊ะ หล่อนะเนี่ยเราอ่ะ
ผมคิดว่าคุณจะพาผมไปร้านอาหารที่หรูกว่านี้ซะอีก ปกติเวลาไปเดทกับผู้หญิงเนี่ยเขาจะเลือกร้านอาหารหรูๆกันไม่ใช่เหรอ จะได้ถ่ายรูปสวยๆ แต่คุณกลับพาผมมาร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนี่ยนะ
ฉันช่วยคุณประหยัดตังค์ ไม่ดีเหรอ
คุณไม่ต้องช่วยผมประหยัดหรอก ผมมีเงิน ร้านแพงแค่ไหนผมก็จ่ายได้
แหม ฉันรู้ค่ะว่าคุณมีเงิน ใครจะดูไม่ออก ร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก ฉันอยากให้คุณได้กินของอร่อยๆ มากกว่าของแพงๆนะคะ ของแพงๆ ไม่ใช่ว่าจะอร่อย ส่วนของอร่อยไม่ใช่ว่าจะแพงเสมอไปนะคะ
คุณพูดขนาดนี้แล้ว สงสัยผมต้องลองแล้วล่ะ
อ่ะ นี่ค่ะ
ขอตะเกียบได้ไหม
อ่ะ ได้ค่ะ
อืม อร่อยจริงๆด้วย ผมไม่คิดเลยนะครับ ว่าร้านอาหารก๋วยเตี๋ยวห้างทางแบบนี้เนี่ย จะอร่อยกว่าร้านอาหารหรูๆแพงๆห้าดาวซะอีก
ฉันบอกคุณแล้วไงว่าของอร่อยไม่จำเป็นต้องแพง ว่าแต่คุณคิดยังไงเนี่ย ถึงชวนฉันออกเดทแทนคำขอโทษ
ก็ ก็คุณเป็นคนน่าสนใจดี ผมก็เลยอยากรู้จักคุณก็แค่นั้นเอง
ก็ถือว่าคุณได้รู้จักฉันแล้วนะคะ แล้วอีกอย่างคุณก็ได้รู้ว่าไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนบนโลกจะชอบของแพงๆหรือว่าร้านอาหารหรูๆ
ก็จริง คุณไม่เหมือนผู้หญิงคนอื่น
กินกันเถอะค่ะ
ดอกไม้ครับ
สวยจัง ขอบคุณนะคะ
ไปกันเลยไหมครับ ผมซื้อตั๋วหนังไว้แล้ว เดี๋ยวไปดูไม่ทัน
นี่คุณจะพาฉันไปดูหนังเหรอคะ
ใช่ครับ เชิญครับ เอ้า คุณ คุณรอผมด้วยสิครับ คุณ
คุณคะ คุณเป็นอะไรไหมคะ มีอะไรให้ฉันช่วยไหม
ผัวฉันมันทิ้งฉันกับลูกไปแล้วอ่ะฉันไม่เหลืออะไรแล้วคุณ
คุณคะ คุณจะไม่เหลืออะไรได้ยังไงคะ คุณยังเหลือลูกอีกทั้งคนนะคะ แม่ฉันกับฉัน ก็โดนทิ้งไปตั้งแต่ฉันยังเด็ก ตอนนี้แม่ฉันก็มีพ่อใหม่แล้ว พ่อใหม่ที่รักแม่ฉันมาก แล้วก็รักฉันเหมือนลูกแท้ๆด้วย ถึงตอนนี้ฉันจะไม่ได้อยู่กับท่านก็ตาม แต่ฉันอยากจะบอกคุณนะคะ บนโลกใบนี้ยังมีอีกหลายคนที่พร้อมที่จะรักเราอยู่นะคะ
ขอบคุณมากนะคะ ที่เตือนสติฉัน
ไม่เป็นไรค่ะ นี่ค่ะ ฉันก็ไม่ได้มีเงินมากหรอกนะคะ แต่หวังว่าเงินนี้จะทำให้คุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้นะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเต็มใจช่วย นี่ค่ะ ฉันเป็นกำลังใจให้นะคะ ฉันหวังว่าคุณจะไม่โกรธฉันนะคะ ที่ฉันแบ่งดอกไม้ของคุณให้ผู้หญิงคนนั้นน่ะ
ผมจะไปโกรธคุณลงได้ยังไง ตรงกันข้าม ผมกลับประทับใจในตัวคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ ส่วนหนังวันนี้ก็สนุกมาก แต่ฉันคิดว่าเราสองคนดูหนังกันเสร็จแล้ว คุณจะกลับไปส่งฉันที่บ้านซะอีก แต่ทำไมคุณพาฉันมาบ้านของคุณล่ะคะ
ผมอยากชวนคุณมากินข้าวเย็นที่บ้าน อีกอย่างผมอยากพาคุณมาเจอพี่สาวผมด้วย
พี่สาว ฉันก็คิดว่าคุณแค่อยากทำความรู้จักกับฉันนะเนี่ย คุณคิดยังไงถึงพาฉันมาเจอครอบครัวคะ
ตอนแรกผมก็แค่อยากทำความรู้จักกับคุณ แต่พอได้รู้จักคุณมากขึ้น ผมก็รู้สึกว่า ผมอยากทำให้คุณรักผมมากกว่านี้
ทำไมคุณอยากให้ฉันรักคุณล่ะคะ มันไม่เร็วไปหน่อยหรอ
ยิ่งผมรู้จักคุณ ผมก็ยิ่งชอบคุณครับ
คุณชอบฉัน แต่คุณอยากได้ความรักจากฉัน มันไม่แฟร์เลยนะคะ
ทำไมล่ะครับ
คุณรู้ไหมคะ การที่คุณอยากได้ความรักจากใคร คุณต้องให้ความรักเขาไปก่อนไม่ใช่เหรอคะ
มาแล้วเหรอไอซ์
สวัสดีค่ะ คุณ
ฉันชื่อแอนจ้ะ เรียกพี่แอนก็ได้
ทำไมคุณไม่บอกฉันล่ะคะ ว่าพี่สาวของคุณ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ไอซ์เขาค่อนข้างเซนซิทีฟเรื่องนี้นะจ๊ะ
เหรอคะ
ฉันป่วยเป็นโรคหายากนะจ๊ะ แค่หนึ่งในสิบล้าน ไม่รู้ว่าโรคนี้จะรักษาหายหรือเปล่า
พี่แอน อย่าพูดแบบนี้สิครับ ผมบอกแล้วไงว่าพี่ต้องรักษาหาย
ไม่เป็นไรไอซ์ พี่จะรักษาหายหรือไม่หาย พี่ก็ไม่กลัวหรอกนะ พี่ว่าไอซ์เลิกพยายามเถอะ ถ้ารักษาพี่ไม่ได้อะ
พี่แอน ผมบอกแล้วไงว่าพี่อย่าพูดแบบนี้
เดี๋ยวฉันไปคุยกับเขาให้นะคะ
ฝากด้วยนะจ๊ะ
ทำไมแกถึงออกดอกยากเย็นขนาดนี้วะ
คุณไนท์ คุณไนท์เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ เปล่าครับ ไม่ได้เป็นไรครับ
จะไม่เป็นอะไรได้ยังไง คุณคิดว่าฉันเป็นเด็กอนุบาล อ่านสถานการณ์อะไรไม่ออกหรือไงคะ
ผมขอโทษนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจให้คุณมาเห็นผมกับพี่สาวทะเลาะกัน
คุณไม่ต้องขอโทษฉันหรอกค่ะ ฉันเข้าใจคุณนะ การที่เราเห็นคนที่เรารักต้องป่วย มันรู้สึกยังไง แม่ฉันเองก็เหมือนกัน พ่อฉันป่วย แล้วก็จากไปต่อหน้าต่อตาฉันเหมือนกัน
อิงฟ้า
ฉันเข้าใจคุณนะคะ
อิงฟ้า ผมมีอะไรจะบอก คือว่า
โอ๊ย
พี่แอน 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 อิงฟ้า คุณกลับไปก่อนเถอะนะครับ
ทำไมล่ะคะ
ผมต้องเรียกหมอมาดูแลพี่สาวผมด่วน คุณกลับไปก่อนเถอะนะครับ ผมขอร้อง
ก็ได้ค่ะ
พี่แอน พี่แอน ฮัลโหลพี่หมอ มาหาผมที่บ้านด่วนเลยครับ พี่แอน พี่แอน
หวังว่าพี่แอนจะชอบกระเช้าดอกไม้ที่เรามาฝากนะ
ไอ้ พี่บอกแล้วไง ให้เลิกกังวลเรื่องพี่ได้แล้ว
จะให้ผมเลิกกังวลเรื่องพี่ได้ไงล่ะครับเมื่อวานพี่เป็นลมล้มจากรถเข็นไป วันนี้วันพรุ่งนี้หรือวันต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นอีกผมก็ยังไม่รู้เลย
ไอ้ ใจเย็นๆเถอะไอ้ ฉันรู้นะเว้ยว่าแกเป็นห่วงคุณแอนน่ะ
ผมใจเย็นมามากพอแล้วพี่หมอ ผมเฝ้าปลูกไอ้ต้นไม้สมุนไพรบ้านั่นน่ะแต่มันไม่ออกดอกสักที มันจะต้องรอให้พี่สาวผมเป็นอะไรมากกว่านี้ก่อนหรอหมอ
ไอ้ ฉันบอกกันแล้วไง ว่าสมุนไพรเนี่ยแพร่พันธุ์ยาก
พี่แอน พี่หมอ ฟังผมนะ ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นเขามีความสามารถพิเศษ ทำให้ดอกไม้บานเป็นล้านเท่าได้ เพียงผมทำให้เขารักแล้วก็บอกรักผม แค่นี้แล้วก็มีดอกไม้ มาสกัดเป็นยารักษาพี่สาวผมได้แล้ว อิงฟ้า
ที่แท้ ที่คุณอยากให้ฉันรักคุณ ก็เพราะเหตุผลนี้เองเหรอ
ไอ้ นี่แกหลอกใช้เขาเหรอ
แบบไม่ใช่นะครับพี่แอน มันไม่ใช่แบบนั้นนะอิงฟ้า
ความรัก มันเป็นสิ่งที่มาจากหัวใจ ไม่ใช่การหวังอะไรตอบแทนคุณไม่รู้เหรอ
อิงฟ้า คุณฟังผมก่อนผมอธิบายได้
ไม่ ฉันไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันกับคุณ เราไม่รู้จักกันอีก
เดี๋ยวก่อน
ไอ้ ไอ้ นี่แกเป็นลูกเดียวกับคุณแอนเหรอ
ไอ้ ทำไมแกไม่บอกพี่อะ
คุณไอซ์
ผมขอโทษนะอิงฟ้า ผมขอโทษจริงๆ ตอนแรกผมยอมรับนะ ว่าผมหวังผลประโยชน์จากคุณ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว ความรู้สึกทั้งหมดที่ผมมีให้คุณ มันคือเรื่องจริง เพราะมันออกมาจากหัวใจ ผมตั้งใจจะบอกความจริงกับคุณ แต่มันดันเกิดเรื่องซะก่อน แต่ถ้าคุณไม่เชื่อผม คุณจะไปก็ได้นะ ถ้ามันทำให้คุณสบายใจ
ถ้าฉันไป คุณแล้วก็พี่สาวคุณ จะหายจากโลกนี้ได้ยังไง
ผมทำให้คุณเกลียดผมไปแล้ว ผมคงไม่มีหวัง คุณจะไม่รักผมแล้วก็ไม่เป็นไรนะอิงฟ้า แต่สำหรับผม ผมเพิ่งรู้ตัวว่า ผมรักคุณไปแล้ว
ฉันก็ รักคุณเหมือนกันค่ะ
ไอ้ ดอกไม้เอาดอกแล้ว ไอ้ไอ้ ฉันว่าฉันมีดอกไม้มากพอที่จะนำมาสกัดเป็นเซรุ่มเพื่อรักษาแกกับคุณแอนแล้ววะ
คุณไม่เป็นไรแล้วนะ
ขอบคุณนะ ที่รับรักผม